ไอโบแมนซุปตาเดิร์นีไอโบแมนดาวในใจไพไอโบแมนของดีปานใดแต่ฮักไพไอกะฮักจริงไอโบแมนคนลำคนรวยไอโบแมนคนหล่อคนเทมีแต่ง่วมมีแต่คว้วนีดเดีกับไ้กับนามุนของอีพอถ้ายฮักเจ้าสิว่าจังใดสิไปนำไอได้บ่นอบบมีเงินมีทองเพียงพอบบมีซอยแว่นมามัดมาจำ ไอเป็นผู้เบาไทยบานตากแดดตักพ้น้าดำของดีก็มีแต่หำสิมีอยัางโนไปสู่เขาอีลาคนงามมากักอายแดก็ได้บอถึงอายบอเทบอลอแต่เป็นพอที่ดีได้เดอ้อถ้าหาเขาได้หักกันไอสัญญาสิบป้าบ่ทิมน้องไป สิบเหตุให้เจ้าเสียใจคือคนอื่นเขาคนแบบอายนาตาบอลอแต่บ่มีผิดบ่มีภัยสิเป็นโจรกระโจรปุ่นใจของเจ้าผู้เดียวบ่คิดรักทรัพย์สินเงินทองสิเอาใจน้องมาคองมาเกี่ยวหักแถ้บ่เคยคดเลี้ยว คนคือไอนี่แหละหายาเฝ้าฝากชีวิตน้ำเดอ้าบอยอยากเสียใจ